The covenant God made with Abraham is not just about Abraham or his people.
ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมนั้นไม่ใช่เพื่ออับราฮัมหรือว่าเพื่อผู้คนของอับราฮัม เท่านั้น
It is actually to bless all of us.
แต่จริงๆแล้วพระเจ้าต้องการที่จะอวยพรเราทุกคนบนโลกใบนี้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, it is a joy and an honor for us to bring the gospel truth into your lives.
เป็นความชื่นชมยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเราที่ได้นำถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของคุณ
If our teaching has been a blessing to you,
ถ้าการสอนของเรานั้นได้เป็นพระพรให้กับคุณ
we would love for you to share your testimony with us.
เราเองก็อยากจะได้ยินคำพยานของคุณนะครับยังไงอย่าลืมที่จะเขียนมาเล่าให้เราฟังบ้าง
You can email us or write it down in the comment section.
คุณสามารถที่จะอีเมลมาหาเราหรือว่าเขียนลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ได้
Let us know how the Word of God through this channel is blessing your life.
บอกให้เรารู้นิดนึงว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่ผ่านทางช่องนี้เป็นพระพรให้กับคุณยังไงบ้าง
Also, we want to remind you again that Emmaus Bible Course online registration will be open very soon.
และเราก็อยากจะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหลักสูตรการศึกษาพระคัมภีร์แบบออนไลน์เนี่ยเรากำลังจะเปิดสำหรับรุ่นใหม่เร็วๆนี้แล้วนะครับ
So you can contact us through the information you see on the screen right now.
คุณสามารถที่จะติดต่อมาสอบถามรายละเอียดกับเราได้ผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้
I tell you what, in spite of how busy your life may be,
ผมก็อยากจะบอกกับคุณว่าตอนนี้ต่อให้ชีวิตของคุณเนี่ยจะยุ่งมากขนาดไหนก็ตาม
if you take the time out to study the Word of God, you will be blessed.
ถ้าคุณจัดเวลาของคุณเพื่อจะศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างจริงจังคุณจะได้เห็นพระพรอย่างมหาศาลเกิดขึ้นแน่นอน
And so we are sharing this again and again so that you will not miss this wonderful opportunity.
เราเองก็ประกาศประชาสัมพันธ์ตรงนี้ซ้ำแล้วทุกๆวันเพื่อที่คุณเองจะไม่พลาดโอกาสที่ดีตรงนี้นะครับ
All right, with this, let's get into our topic. We're talking about the power of covenant.
ตอนนี้อยากจะให้เรามาดูในหัวข้อที่เราแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้คือพลังแห่งพันธสัญญา
Without condemning anybody, if you ask most Christians, do you understand Bible covenants? <laughs> Most of them don't, sadly.
คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะมาต่อว่าอะไรใครเพียงแต่อยากจะให้คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณไปถามคริสเตียนจำนวนมากว่าพันธสัญญาคืออะไรเขาเองจะไม่เข้าใจและไม่สามารถจะตอบได้เลย
Because this truth is not taught as much as it should in the body of Christ, in the churches.
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ค่อยถูกสอนกันสักเท่าไหร่ในพระกายของพระคริสต์หรือว่าในคริสตจักรต่างๆ
And yet our Christian faith is based on Bible covenants.
ทั้งๆที่ความเชื่อของคริสเตียนนั้นอยู่บนพื้นฐานของพันธสัญญา
In fact, Covenant, there is no Christianity.
จริงๆแล้วถ้าไม่มีพันธสัญญาก็จะไม่มีการเป็นคริสเตียนเกิดขึ้น
Because at the heart of the Christian faith is God's covenant with us through the blood of Jesus.
เพราะว่าหัวใจที่สำคัญสำหรับความเชื่อของคริสเตียนก็คือพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
See, Jesus came to fulfill every covenant in the Old Testament.
พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อจะทำให้พันธสัญญาทั้งหมดในพันธสัญญาเดิมนั้นเนี่ยสำเร็จลง
And to bring us into a new covenant.
และเพื่อที่จะนำเราให้ก้าวเข้ามาอยู่ในพันธสัญญาใหม่ด้วย
So, understanding Bible covenant is vital to your Christian faith.
การทำความเข้าใจกับพันธสัญญาตรงนี้เนี่ยตามหลักของพระคัมภีร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับความเชื่อของคุณ
And so that's why we're talking about this week, but we're just skimming the surface.
นี่คือสิ่งที่เรากำลังแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้แต่ว่าเราเนี่ยมีเวลาพูดได้แค่ผิวเผินเท่านั้นเอง
But I hope that it'll spark a hunger in you to study more.
แต่ผมก็หวังว่าความจริงที่ผมแบ่งปันออกไปเนี่ยจะเป็นตัวไปกระตุ้นความรู้สึกอยากจะศึกษามากขึ้นแล้วคุณก็หาเวลาศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะ ครับ
God is a covenant-making God.
พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทำพันธสัญญากับเรา
The Bible is a covenant document.
พระคัมภีร์ก็เปรียบเสมือนเป็นเอกสารเกี่ยวกับพันธสัญญา
The Christian faith is founded on covenant.
ชีวิตความเชื่อของคริสเตียนเองก็อยู่บนพื้นฐานของพันธสัญญา
Redemption and blessings of God comes through covenant.
การไถ่และพระพรของพระเจ้าก็เกิดขึ้นกับเราโดยผ่านทางพันธสัญญา
In fact, did you know that we pray based on covenant?
และคุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้แม้แต่การอธิษฐานของเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของพันธสัญญา เหมือนกัน
If you don't understand the new covenant,
ถ้าคุณไม่เข้าใจพันธสัญญาใหม่
you cannot pray in faith.
คุณก็ไม่สามารถจะอธิษฐานด้วยความเชื่อที่ถูกต้อง ได้
So I hope you're seeing how important it is to understand the power of covenant.
ผมก็หวังว่าตอนนี้คุณจะได้เห็นและเข้าใจอย่างชัดเจนว่ามันสำคัญขนาดไหนที่เราจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับพลังของพันธสัญญา
If you study the Old Testament, you see many covenants God makes with different people.
ถ้าคุณศึกษาจากพันธสัญญาเดิมคุณก็จะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพันธสัญญากับผู้คนมากมาย
But did you know that all this covenant is leading towards one thing, one purpose only?
แต่คุณรู้ไหมว่าทุกพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทำไปนั้นก็เพื่อจะนำเรามาสู่พันธสัญญาสุดท้ายตรงนี้
Which is a new covenant through Jesus Christ.
ก็คือพันธสัญญาใหม่ที่จะเกิดขึ้นโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
So in the light of that, let's look at how God makes covenant with Abraham.
และด้วยพื้นฐานความจริงตรงนี้อยากจะให้เรามาดูว่าพระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัมอย่างไร
See, God's covenant with Abraham reveals his plan to bless everyone through faith.
พันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมนั้นเพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับพระพรผ่านทางความเชื่อ
The covenant God makes with Abraham is connected to the new covenant.
แล้วพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมมันก็เชื่อมโยงมาถึงพันธสัญญาใหม่ด้วย
Now, in Genesis 15:8, we see the making of this covenant.
ในปฐมกาลบทที่ 15 ข้อ 18 ทำให้เราได้เห็นถึงพันธสัญญาตรง นี้
It says, on the same day, the Lord made a covenant with Abraham, saying, to your descendants, I've given this land from the river of Egypt to the great river, the river Euphrates.
ในวันนั้นพระเยโฮวาได้ทรงกระทำพันธสัญญากับอับราฮัมว่าเราได้ยกดินแดนนี้ให้แก่เชื้อสายของเจ้าตั้งแต่แม่น้ำแห่งอียิปต์จนถึงแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติส
And yes, the promise God makes to Abraham includes a geographical location God gave to the nation of Israel.
พันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมนั้นก็รวมไปถึงพระพรเกี่ยวกับเรื่องของขอบเขตในดินแดนที่พระเจ้าให้กับอับราฮัม
But did you know ultimately it is to set apart a people through whom the Messiah can come to this planet Earth?
แต่จริงๆแล้วในท้ายที่สุดหรือว่าสิ่งที่สำคัญของพันธสัญญานี้ก็คือเพื่อต้องการจะแยกกลุ่มผู้คนตรงนี้ออกมาและผ่านทางกลุ่มผู้คนตรงนี้จะทำให้พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเอาไว้เนี่ยสามารถเข้ามาเกิดในโลกนี้ได้
So ultimately, this covenant with Abraham is to bless all the nations of the earth.
จริงๆแล้วการทำพันธสัญญากับอับราฮัมพระเจ้ามีเจตนารมณ์ที่อยากจะอวยพรมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้
So that the seed, Jesus Christ, who comes through Abraham,
เพื่อที่พงศ์พันธุ์หรือเชื้อสายนั้นก็คือพระเยซูคริสต์ที่จะเข้ามาในโลกนี้ผ่านทางอับราฮัม
can pay the price for man's redemption on the cross.
พระองค์จะมาเป็นผู้ที่จ่ายราคาชดใช้หรือไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนที่บนกางเขนนั้น
And ultimately, it is to bring the seed, Jesus Christ, who would die for man's redemption on the cross.
แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วสำหรับพันธสัญญาตรงนี้ก็เพื่อที่จะนำพระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกและผ่านทางพระเยซูคริสต์ตรงนี้ที่พระองค์จะได้ไถ่มนุษย์ทุกคนบนกางเขน
And so through faith in Jesus Christ, all nations can be saved and all nations can be blessed.
ผ่านทางความเชื่อที่มีในพระเยซูคริสต์จะทำให้ทุกคนในโลกของเราเนี่ยสามารถที่จะได้รับความรอดแล้วก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า
So you see that the covenant God made with Abraham is not just about Abraham or his people.
ตอนนี้คุณก็เห็นแล้วว่าพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัมนั้นไม่ใช่เพื่ออับราฮัมหรือว่าเพื่อผู้คนของอับราฮัม เท่านั้น
It is actually to bless all of us.
แต่จริงๆแล้วพระเจ้าต้องการที่จะอวยพรเราทุกคนบนโลกใบนี้เลย
But the beautiful thing we see in the verse that we just read is this.
ความงดงามที่เราได้เห็นจากข้อพระคัมภีร์ที่เพิ่งอ่านกันไปเมื่อกี้นี้ก็คือ
That to accomplish this, God first calls out a man and makes a covenant with him.
ในการที่จะทำให้สิ่งนี้สำเร็จลงก่อนอื่นพระเจ้าจำเป็นจะต้องเรียกคนคนหนึ่งออกมาและก็พระเจ้าจะได้ทำพันธสัญญากับคนคนนั้น
One thing you very clearly see in the Bible is that God never does anything without making a covenant first.
อย่างหนึ่งที่คุณเห็นอย่างชัดเจนจากในพระคัมภีร์เลยก็คือว่าพระเจ้าจะไม่ทำอะไรถ้าพระองค์ไม่ได้ทำในเรื่องของพันธสัญญาก่อน
In relation to his creation and his people,
ในเรื่องของการที่พระองค์อยากจะมีความสัมพันธ์กับการทรงสร้างของพระองค์ผู้คนของพระองค์นั้น
God always works through the framework or within the framework of a covenant.
พระเจ้าเองก็จะทำงานอยู่ในกรอบของพันธสัญญาเสมอ
And that's why when we understand covenant, you don't have to guess God's nature and God's purpose.
นี่คือเหตุผลว่าถ้าคุณเข้าใจเรื่องของพันธสัญญาคุณก็ไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าพระเจ้าเป็นยังไงมีแผนการอะไรพระองค์เนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไร
Let's look at in Galatians 3:29.
ให้เรามาดูในกาลาเทียบทที่3ข้อ 29
And you will see how this connects to the covenant God made with Abraham.
และผ่านทางข้อนี้คุณก็จะได้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงกับการที่พระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับอับราฮัม
Galatians 3:29 says, and if you are Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise.
ในข้อนี้ได้บอกว่าและถ้าเจ้าทั้งหลายเป็นของพระคริสต์เจ้าก็เป็นเชื้อสายของอับราฮัมและเป็นทายาทตามพระสัญญา
Now, what was God's promise made to Abraham?
และพระเจ้าได้ทำสัญญาอะไรกับอับราฮัม
I know most people will say, well, so that Israel can have their own land.
บางคนก็บอกว่าอ๋อเหตุผลที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัมก็คืออิสราเอลเนี่ยจะได้มีดินแดนหรือมีประเทศของตัวเอง
Yes, that's true, but there is a greater purpose in that promise.
อันนั้นก็ใช่นะแต่จริงๆมันก็มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่อยู่ในพันธสัญญาตรงนี้
The greater purpose is so that all people can be blessed.
จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้จะได้รับพระพร
But the question is, how? Blessed how?
เอาแล้วได้รับพระพรยังไงล่ะ
Through Jesus Christ.
ก็โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
That he dies on the cross for our redemption.
ที่พระองค์ยอมตายบนกางเขนเพื่อเป็นการไถ่เรา
And all of us have this opportunity to receive this free gift of salvation through Jesus Christ.
แล้วเราทุกคนก็จะได้รับโอกาสในการที่จะเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้รับความรอดผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์
And to experience redemption and salvation is the greatest blessing.
การที่เราได้รับประสบการณ์พระพรเกี่ยวกับเรื่องของความรอดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
So you see that when God was making this covenant with Abraham, he had Christ on his mind.
คุณเห็นไหมว่าในขณะที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับอับราฮัมนั้นเนี่ยในความคิดของพระเจ้าพระเจ้าคิดถึงพระคริสต์อยู่
It was not just about a nation called Israel.
มันจึงไม่ใช่เกี่ยวข้องกับประเทศอิสราเอลเท่านั้น
It was not just about some land.
หรือไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการมีที่ดินเป็นของตัวเองเท่านั้น
It was ultimately about Jesus Christ.
แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็คือพระเยซูคริสต์
Now notice again this verse says, if you are Christ, if you belong to Christ,
ในข้อนี้บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์
then you are Abraham's seed.
ท่านเองก็เป็นเชื้อสายของอับราฮัม
So which means we are the result of Abraham's faith and Abraham's covenant with God.
ซึ่งหมายความว่าเรานั้นเป็นผลลัพธ์ของความเชื่อที่อับราฮัมมีในพระเจ้าหรือพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัม
And we inherit the blessings of the promise God made to Abraham.
เราจึงเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัม
Did you know that Paul talks more about this even in the book of Romans?
คุณรู้ไหมว่าเปาโลเองเขาก็พูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นในหนังสือโรม
That when Abraham believed God, when Abraham trusted in the promise of God, God credited righteousness to his account.
ว่าเมื่ออับราฮัมเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าก็ถือว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรม
That's a picture of the new covenant.
ตรงนั้นก็เป็นภาพของพันธสัญญาใหม่
Today, when we place our faith in Jesus Christ,
วันนี้เมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว
we are made righteous in the eyes of God.
ในสายตาของพระเจ้าเราก็เป็นคนชอบธรรม แล้ว
We are heirs of that promise God made to Abraham.
เราก็เป็นทายาทที่จะได้รับคำสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับอับราฮัมนั้นเป็นมรดกด้วย
Now, there is a covenant God made with Israel in the Old Testament that most people know about.
ก็มีพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับอิสราเอลในพันธสัญญาเดิมที่เรียกว่าหลายๆคนนั้นน่ะรู้จักดี
And this was a covenant God made with Israel after they came out of Egypt.
พระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลได้เดินทางออกมาจากอียิปต์ แล้ว
He makes this covenant with Israel at Mount Sinai, which we know as the Old Covenant or the covenant of the law.
พระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับอิสราเอลที่ภูเขาซีนายซึ่งเรารู้จักกันดีในฐานะของพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติ
Now you might say, what was that covenant all about?
คุณอาจจะสงสัยก็ได้ว่าพันธสัญญาตรงนี้มันคืออะไรหรอ
See, we need to understand
อยากจะให้เราเข้าใจ
that one of the purposes of the covenant of the law
ว่าจุดประสงค์อย่างหนึ่งของพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติ
was to reveal God's standard of holiness.
เพื่ออยากจะเปิดเผยให้เห็นว่ามาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นเป็นยังไง
The covenant of the law reveals to Israel
พันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติเป็นการเปิดเผยให้กับอิสราเอลได้รู้
how holy God is.
ว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์เพียงใด
The second purpose
และจุดประสงค์อันที่สอง
is to reveal to Israel and to all of us
เพื่อจะเปิดเผยกับอิสราเอลแล้วก็กับเราทุกคนด้วย
how unholy <laughs> we are.
ว่าเราจริงๆไม่ได้เป็นคนที่บริสุทธิ์หรือคนที่ดีอย่างที่เราคิด
So the covenant of the law has purpose
ดังนั้นเนี่ยพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติก็มีจุดประสงค์ของ พระเจ้า
to reveal God's perfect holiness
เพื่อต้องการจะเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงมาตรฐานความบริสุทธิ์ของ พระเจ้า
and to reveal our perfect unholiness
แล้วก็ต้องการจะเปิดเผยให้เราเห็นว่าตัวเราเองไม่มีความบริสุทธิ์เลย
and to reveal how unable we are to save ourselves.
แล้วก็ยังเปิดเผยให้เราเห็นอีกว่าตัวเราไม่มีกำลังเพียงพอที่จะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นออกมา
This is the purpose. This was the purpose of the covenant of the law.
อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติ
All right, so we need to understand all these covenants so that we can understand the new covenant better.
ก็อยากจะให้เราได้เข้าใจเกี่ยวกับพันธสัญญาทั้งสองอย่างนี้และจะทำให้เรามีความเข้าใจความหมายของพันธสัญญามากขึ้น
Like I said, we're just skimming the surface. I hope you take more time to study Bible covenants.
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าในสัปดาห์นี้เราคงพูดได้แค่ผิวเผินเท่านั้นแหละก็อยากจะหนุนใจให้คุณหาเวลาที่จะศึกษาเกี่ยวกับรายละเอียดตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ด้วย
Well, our time is up. We will see you again tomorrow. God bless you.
วันนี้เวลาของเราก็หมดอีกแล้วนะครับยังไงพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันใหม่วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ